สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่องบ่าวก็อตหกล้อซิ่งเช่นเคยครับ วันนี้มาส่งงานที่จังหวัดนครราชสีมา หน่วยงาน หน่วยงานสังกัดไฟฟ้าใต้ดินจังหวัดนครราชสีมากำลังเริ่มทำไปครับจะไปดูตอนเดินทางแล้วก็ตอนลงตอนนี้ใกล้จะถึงละไปไป
Okay.
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
ครับตอนนี้เราก็ได้ถึงจุดหมายที่ลงแล้วเห็นไหมบรรยากาศจุดหมายตอนลงรอลงอย่างเดียวครับ
Okay.
นี่ครับทีมรถเจาะของเราครับรถเจาะอยู่บนรถละเห็นไหมหนึ่งรถเจาะนะครับรอชมพร้อมกันตอนลงครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆครับนี่ที่มาลงวันเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราชมตอนลงเลยครับ ครับ ผมก็ได้ลงของไปเรียบร้อยแล้วครับ ฝากจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวก็อตทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ